อะไรขึ้นกับตัวเราคะ
คือถ้าคือถ้าไม่ขูดนะครับชิ้นซึ่งค้างอยู่ข้างในเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อ
ที่ตัวแม่
ที่ตัวแม่ครับโพรงมดลูกอักเสบ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าโพรงมดลูกอักเสบ
เรื่องใหญ่เลย
เรื่องใหญ่ครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่าประมาทครับอย่าร้อนใช่ครับ
อย่าเสี่ยงนะคะ แทนที่จะมีลูกได้ต่อนี่นะยิ่งไปกันใหญ่
แล้ว โอ้โหใช่ครับแล้วแล้วบางแล้วบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ชิ้นที่ค้างอยู่ข้างในเนี่ย คือค้างแข็งอยู่ข้างในฮะ
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนเราจะมีคำว่าเป็นมัมมี่อยู่ข้างในฮะ
โอ้โห
แข็งติดอยู่ข้างใน
ค่ะ เอาออกไม่ได้อีกต่างหาก
เอาออกดีกว่าอ่าถึงตอนนั้นเอาออกยากแล้วครับ
ยากด้วย
ครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าคือคือถ้าตั้งครรภ์
อืม ค่ะ
แล้วเห็นเลือดออกปุ๊บ ฝากให้คุณหมอช่วย
ช่วยอืม
ดูแลดีกว่าครับอย่าอย่าไปคิดว่าเออฉันน่าจะครบแล้วฉันไม่ไปขูดมดลูกฉันไม่ไปหาหมออะไร ไม่ได้ครับอันตราย
นี่ช่วงไตรมาสแรกนะคะในทางการแพทย์เนี่ยเป็นห่วงที่